เหงาเหรอลูก
ฮัลโหลเงาเงา
ฮะ
เงาเงา
อ้าวทำไมหูฟังกูไม่ติดกูเสียบผิดรูเลยเนี่ย ฮัลโหล เออได้ยินไหม
เออเออไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
มึงเมาใช่ไหมเนี่ย
บ้าเหรอ
ปกติดีหรือเปล่า
ปกติปกติ
เต็มร้อยเปล่า
20,000 20,000
ไหนลองร้องเพลงชาติให้ฟังสิ
ประเทศ
นั่นแหละมึงไม่เต็มแล้วล่ะไอ้ที่จะพูดที่อะไรก็ทำหมดเนี่ย แสดงมึงไม่เต็มละ มึงไม่เต็มละเนี่ย เออไม่โคแล้วไม่โคแล้วหายละผมปรับละเมื่อกี้ผมปรับผิด เออ
พี่คิม
ประเทศครับผม
พี่คิมไม่ตอบทวิตผม
ขอโทษด้วย กูต้องตอบทวิตมึงกูต้องตอบทวิตมึงตอบไงวะเดี๋ยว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  กูทำงานอยู่ไหมไอชิบหายไอ้บ้าว่าไง
พี่คิม พี่คิม
ครับผม
ผมเอาไปลง Windows 7ใช่ปะมันค่อยดี
นี่เอาไปลงมาแล้วเหรอ
ยังผมพูดเนี่ยผมถามเนี่ย
ใช่ ลง Windows 7เพราะคอมมึงช้าไงพอคอมมึงช้าปุ๊บใช่ไหมมึงไปลง Windows 8มันก็อืด
แล้วเป็นแบบนี้มันเอา ไปให้ร้านคือแบบเขาแค่ รีใหม่เฉยใช่ปะ
ใช่ข้อมูลในเครื่องมึงหายหมดเลยหนังโป๊อะไรพวกนี้หายเกลี้ยง
เฮ้ยเชื่อแล้ว สมัครเสียตั้ง500
จริง
VIP
เออนั่นแหละหนังโป้งหนังโป๊เดี๋ยวไปโหลดเอาใหม่นะเพราะมันหายหมดหายหมดทุกอย่างถามพี่สาวพี่สาวมีงานอะไรในเครื่องหรือเปล่า
เออไม่ผมจะเอาไปลง
คือมันจะไม่หายที่ไดดีอะแต่ว่ามันจะหายที่ไดอื่น
อืม อืม เออ
อืม
มาอันนี้แบบมันเห็นแค่เมาส์อะจอแม่งมืด
มันไม่หายที่ เออไม่มันอาจจะแบบว่าไม่สบายเป็นลมอะไรอย่างงี้หรือเปล่าวะ
เฮ้ย
นะเป็นไปได้ไหม มึงให้ยาพารามันกินยังมึง
เป็นไปได้อยู่นะเพราะว่า วันก่อนผมก็เช็ดตัวให้มันก็ตัวร้อนๆอยู่อะ
รู้ว่าแล้ว มึงต้องทำอย่างนี้มึงกดไอ้ตรงที่มันเปิดแผ่นซีดีออกมาแล้วมึงเอาพาราลงไปใส่ไทยมันลงไปอายุมันกี่ปีแล้วอะใส่กินทั้ง2 เม็ดก็ได้น่าจะหาย อืม
อืมผมว่าแล้วเช็ดตัวให้มันก่อน มันก็แบบ
เออ
ร้อนๆอ่ะ
เออเออเออมึงต้องเช็ดตัวมันนะเว้ยแต่ว่ามึงระวังดีนะมึงต้องเอาน้ำอุ่นนะ น้ำเย็นมากมันอันตราย
แล้วแสดงว่าช่วงนี้มันยังอาบน้ำไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ก็ดีไงกูถึงบอกให้มึงเอาไปล้างเครื่องไงเดี๋ยวพอช่างมันล้างเครื่องก็เอาสไลด์มาถูถูถูล้างล้างสบู่อะไรว่าไป อืม
อ๋อเดี๋ยวพาไปหาหมอดีกว่าพวกนี้เป็นห่วง
เออพาไปหาหมอ มึงกล่อมมันด้วยนะเว้ยให้กำลังใจมันด้วยตอนมึงขึ้นรถไปอ่ะมึงคุยกับมันตลอดเวลานี่แม่งสลบ
เดี๋ยวผมก็คุยกับมันอยู่ผมบอกว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวก็หายผมพูดอย่างเงี้ย
เออเฮ้ยมึงพูดกับมันดีๆหามัน sensitive นะเว้ย อืม
เออผมพูดดีอยู่ผม กลัวมันเครียดไงกลัวมันเครียดแบบเป็นเมอร์อะไรอะ
อืมอืม เออดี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  กูบอกแล้วไงมึงอ่ะอย่าไปใช้งานมันหนักมากเห็นปะ มึงอ่ะ
พี่ผมว่าเราหยุดหยุดตอนนี้ยังทันนะ
เมื่อ อ๋อเหรอ เราไร้สาระเกินไปใช่ไหมเออดีเฮียกูก็ไม่รู้ว่าจะจบยังไงดีดีขอบคุณมากที่มึงทำการเบรกกู มึงอยากเปิดกล้องไหมเดี๋ยวมึงกูโทร
เออไม้แขวนอะไรอยู่ตรงไหน
ไลน์เอา
กี่อัน ตู้ไหนอะ
อ้าวแม่งอัปเดตเวอร์ชันดิชิบหาย เน็ตกระตุกไหมเนี่ย
ไม้เดียวเหรอ มี
โดน โดนพี่สาวใช้งาน ทำมาเป็นเก่งเป็นเก่าวันนั้นเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า ผมมาเด็กศรีวิกรเพ่ออกมาจากหน้าโรงเรียนนะพี่ผมโดนไล่ตีเลยพี่โคตรเก่าซ่า นักเลงชิบหาย เออ
พี่คิม
ฮะว่าไง
ทำอะไรอยู่
จัดรายการสิมึงเห็นกูซักผ้าอยู่หรือไงล่ะไอ้บ้า
คิม
ฮะ
กินข้าวยัง
กินแล้วแล้วมึงอะกินหรือยัง
กินแล้วแต่ผมยังไม่อิ่มเลย
มึงกูก็เห็นมึงกินตลอดเวลาแหละสีฟ้า จบละครเรื่องนี้มึงเป็นพระเอกเดอะสคูลเรื่องต่อไปมึงไปเล่นซึงเหงอไอ้เรื่องไซอิ๋วว่ามึงเป็นตือป้อยไก่ อืม จริงๆเวลามาบ้านผมนะแม่งไม่เคยนี่เลย ไม่เคยหยุดกินอ่ะกินตลอดเวลา อืม
พี่คิม
อะ
ลงกี่โมง
มึงลงกี่โมงก็ไม่ได้เล่นเกมกับกูไม่ใช่เหรอ
ถามไม่เฉยไม่มีอะไรทำ
มึงจะถามอะไร <laughs> ชีวิตเศร้านะ ไม่มีอะไรครับว่าถามใส่อ๋อลงเที่ยงคืนครับ
พี่คิม พี่คิม พี่คิม
เออ
นอนกี่โมง
นอนนอนตีสองตีสามแหละวันนั้นไม่เกินนั้น เออวันนั้น มึงเหมือนใครรู้ป่ะมึงเหมือนใครรู้ป่ะฟีฟ่า
พี่คิม อืม
มึงเหมือนแบบ
อืม
เข้ามาถามห้องเกมแล้วก็ถามว่าพี่ครับพี่ พีดิเตอร์ออกของไงอะครับ พี่ครับพี่ครับพี่ครับไอ้ แพเบิล แพเบิล skill หนึ่งใช้ง่ายครับ
พิม
ฮะว่า
เวลอะไรแล้ว
เวลสามสิบเวล30รอมึงอยู่ไม่เล่นไม่ได้เล่นเพิ่ม มันเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวทิ้งมึงไปไกลเดี๋ยวฮะ
พี่คิม พี่คิวอ่ะ
ไอคิวคิวไปกินเหล้า เออกินทุกวันยังแม่งสายแข็ง เออ เออ
พี่คิม
ว่าครับ เอาไอสัตว์หัวเราะเลย
คิดก่อน
ฟีฟ่าฟีฟ่า ฟีฟ่า
อืม
วันนี้สนุกไหมวันนี้สนุกไหม
เออ สนุก
ฟีฟ่าวันนี้คนขอให้ลูกเยอะไหม
ไม่มีเลย
ฟีฟ่าวันนี้เป็นไงเขาถามอะไรมั่ง
ถามว่า อะไรวะ ว่ารับบทเป็นอะไรเดอะสคูล
ฟีฟ่าสอนอะไรสอนอะไรการรถตู้บ้าง
สอนวิธีแกะแคป
<laughs> สอนให้เธอร้องไห้ไม่ใช่เหรอมึงบอกว่าสอนให้ร้องไห้เหรอ
อะไร
กูรู้มึงคิดไม่ทันนาทีนั้นไอสัตว์กูดูอยู่
สอนร้องเพลง
เออ
สอนร้องเพลงไง
อ๋อสอนร้องเพลงอ๋อที่การ KPN ที่หนึ่งนี่คือฝีมือมึงเลยใช่ไหม
อย่าไปบอกใครนะ สงสารพี่การ
โอ้ จริงเหรอวะ คือการ PN เนี่ยดีกรีคือเป็นที่หนึ่งของ KPN แล้วก็แถมแบบว่ายังแบบว่าเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดด้วย คือถ้ามึงไปสมัคร
อืม
KPN เนี่ยมึงที่หนึ่งอายุน้อยกว่ามันอีกใช่ปะ
อืมก็ที่หนึ่งอะดิจะที่อะไรอะผมอะ
โอ้ สุดยอดเลยว่ะ โคตรเจ๋งเนี่ย แล้วจริงๆก็คือร้องเพลงเพราะมากใช่ปะ
อืมพอมาก
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะนะขอร้องมาสักประโยคได้ไหม
วู้
เฮ้ยโอ้โหแค่หูยังเพราะ เฮ็ดแค่ มึงแม่งตัวจริงว่ะแม่งกูว่ารายการ The Voice เนี่ยถ้ามึงไปออกนี่มึงชนะอ่ะมึงแบบว่าที่หนึ่งอ่ะ
อืม
ไม่สนใจออกอัลบั้มเหรอวะ ฮะ
เขาติดต่อไปเยอะแล้วแต่ไม่มีเวลาว่างเลย
โอ้ยทำอะไรอยู่เวลาว่างทำอะไร
เล่นเกม
เนาะเอาได้ข่าวว่าพรุ่งนี้เห็นมีได้กอล์ฟกับนายกรัฐมนตรีนี่ใช่ไหมได้ข่าว เออ
ผมว่าจะเบี้ยวนัดอยู่เนี่ย
เหรอโอ้เบี้ยวนั้นแล้วเขาไม่เป็นอะไรเหรอเขาไม่กล้าบ้าเหรอ
ผมเคยไปตีกับเขาครั้งหนึ่งอะตีกอล์ฟอะ
เออเออ
โอ้โหโคตรหมูอะ
เหรอ คือเขาเล่นไม่เก่งเลยใช่ไหม
อืม เขาเล่นไม่เป็นผมเล่นเป็นคนเดียว
อ๋อ เล่นไม่เป็นเลยอะโอ้ย คือตีหลุมหนึ่งนี่ลงหลุม18เลยประมาณนั้นใช่ไหม
เออประมาณนั้นอ่ะ
โอ้สุดยอดเออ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 คิวเยอะจริงคิวเยอะจริงล่าสุดนี่ก็รู้สึกว่านึกว่าจะไปเที่ยวอะไรนะเกาะฮาวายกับพิมถาอะไรสักอย่างนี่มึงจะไปเมื่อไหร่เนี่ย เออไม่ว่า
เฮ้ยอย่าไปบอกโอ้ยพี่คิมบอกไม่ได้
เอาขอโทษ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 เออเออลืมไปว่าเขาห้ามบอกว่าศิลปินมีความรักนี่มา
โอ้
เออขอโทษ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 เอ้ยกูขอโทษจริงว่ะ ไม่ไหวว่ะ แล้วพิมถาเขาไม่งอนมึงเหรอวะว่ามึงไม่ยอมเปิดสถานะสักทีอะ
ผมบอกว่าถ้าเกิดแบบคบกันอะไรเงี้ยต้องทำใจหน่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยสนใจไง
โอ้โหย
มันตามง้อ
ตามง้อมึงเลยเหรอวะ
อืม
อุ้ย แล้วที่มึงทำพิมถาร้องไห้บ่อยไหมเนี่ย
ทุกวันอ่ะ
เหรอคืออารมณ์ประมาณแบบว่าเหมือนเรียก
บอกว่าอย่ามา